นี่เป็นโตโยต้า Yaris นะครับโตโยต้า Yaris ปี 2014 ถอดตู้แอร์ถอดตู้แอร์ ถอดตู้แอร์ครับพี่ อันนี้ต้องยกน้ำปัดตัวนี้ยกน้ำปัด อันนี้เป็น Yaris ปี 2014 นะจะถอดตู้แอร์นะครับตัวนี้ถอดไม่ยากครับถอดไม่ยากครับตัวนี้ถอดไม่ยากครับง่าย นะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ ตัวนี้ ดึงออกมาได้เลยครับตัวนี้ดึงมาเลยนะครับ ดึงมาเลยตัวนี้ อันนี้ถอดฝาบนออกไปแล้วครับพอเดินออกแล้ว มันถอดไม่ยากครับตัวนี้ถอดไม่ยาก ตรงนี้ก็ดึงอย่างเดียวครับตรงนี้ดึงอย่างเดียว มีปลั๊กแล้วเสียบถอดปลั๊กออกแค่นั้นดึงอย่างเดียวดึงอย่างเดียว ตอนนี้โตโยต้า Yaris นะครับ Yaris ปี 2014 นะครับถอดตู้แอร์อยู่ นี่ก็ดึงอย่างเดียว เดี๋ยวสัตว์ด้านล่างนะครับจะถอดด้านล่างเลยทีนี้ ถอดด้านล่างนี้ ถอดไปแล้วครับกันโซนกลางถอดไม่ได้วันนี้อันโตต้ากันโซนกลางถอดออกง่าย เรื่อยๆครับเรื่อยๆ นี่ครับตัวนี้ก็ดึงลงมาอย่างเดียวครับดึงลงมา ปลดตัวดึง ฝาโปร่งก่อนนะครับตัวนี้ดึงฝาโปร่ง ตัวนี้ ไม่ได้ละดึงมาแล้ว
จะได้หมด
ตัวนี้ก็ดึงอันนี้ออกนะครับตัวนี้ก็ดึงตัวนี้ไปเรื่อยดึงออกมาเรื่อย ดึงจะดึงอย่างเดียว โตต้าดึงดึงอย่างเดียว ดึงดึงอย่างเดียวดึงอย่างเดียวนะครับดึงอย่างเดียว นี่ก็ดึงออกไปอย่างเดียว ดึง ดึงเลยดึงเลย ดึงดึงดึงเลย นี่ครับก็ดึงอย่างเดียวดึงแป๊บเดียว ดึงออกอย่างเดียวนะครับดึงออกอย่างเดียวดึงได้ ตัวนี้ออกไปแล้วนะครับออกไปแล้วอันนี้ถอดด้วย ยกหน้าปัดตัวนี้ยกหน้าปัดแต่จะใช้เวลาหน่อยแต่ถอดไม่ยากโตต้า ถอดเรือนไม้แล้วปลั๊กเรือนไม้มี2ปลั๊กนะครับ ถอดตัวไปเอา ถอดไปนะครับตัวนี้ ทำเร่งเวลาครับตอนนี้เริ่ม4 โมง 5 โมงแล้วครับต้องทำมาเร็วที่สุด นะ เราไป10เตอร์โบโวอยู่ข้างในนี่นะครับมอเตอร์โบโว
มีฝักยาว
มอเตอร์โบโวอยู่นี่นะครับ
มีฝักแหลมยาวอ่ะ
อยู่นี่ก็มี
แต่ก็ติดตรงไหนนะฮะ
เนี่ยก็ถอดแค่นี้นะครับตอนนี้เอา ตู้ออกไปได้แล้วตัวนี้นะครับ ถอดแค่นี้ตู้ออกไปได้แล้วถอดแค่นี้ออกก็ไม่ต้องมาถอดเยอะมาก พวงมาลัยก็ห้อยลงมาหน่อยนึงครับนี่ห้อยลงมาแล้วอาจารย์ห้อยลงมาได้ตรงนี้
นี่ออก
นี่นะครับพวงมาลัยลองห้อยลงมาเงี้ยแค่นี้ แล้วยกตัวคอนโซลนั้นปัดออกไป เป็น Yaris ปี 2014 นะครับตัวนี้ ถอดแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราถอดน็อตออกหมดแล้วก็เอาตู้ออกไปเลยครับ เอาออกเลยครับออกเลย ตู้ออกไปเลยเอาไป ยังมีท่อ อุณหภูมิ นะครับก็ถอดแค่นี้นะครับถอดไม่เยอะหรอก นี่นะครับเอาตู้ออกไปแล้วนะครับถอดไม่ยากอันนี้ โตโยต้า Yaris ปี 2014 นะครับ เนี่ยถอดประมาณนี้แหละครับไม่ต้องถอดเยอะคานเราไม่ต้องไปถอดมันนะครับตัวนี้ ถอดแค่นี้ออกก็ออกแล้วนะครับ นะเข้าใจนะครับ นี่คือ ตู้แอร์นะครับนี่คือตู้แอร์เอาละตู้แอร์ วาล์วนี่คือนี่อยู่ด้านในนะครับ ตอนนี้ถอดคอยเย็นก็ถอดแค่ชุด นี้ออกก็พอแล้วครับเนี่ยชุดนี้ครับชุดนี้ ในรังแกะนะครับแกะจะล็อกมันจะ แข็งหน่อย มีน็อตตัวนี้ตัวหนึ่งกำลังถอดอยู่ เอาดึงเลย ดึง เอาดึง ดึงเลย งั้น มาแล้วครับโอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ ตู้แอร์นะครับเนี่ยเป็น <laughs> เกลือเต็มเลย นี่อะไรเนี่ยวันนี้นะครับได้เปลี่ยนตู้ใหม่แล้ว เปลี่ยนตู้ใหม่นะครับเปลี่ยนตู้ใหม่นะครับนี่ มอเตอร์โบโบอยู่ตรงนี้นะครับมอเตอร์โบโบ มอเตอร์นิดเดียวนะครับ โอเค จะประกบฝาไปง่ายๆถ้ามันมี ประกบฝาไปง่ายๆนะครับไม่ยากอะไรเนี้ย ครับ ประกบฝาไปง่าย พอเข้ารอยก็ใส่น็อตก็โอเคนะครับ โอเคนะ